สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมอาจารย์มหาสารแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกคนทุกท่าน นะครับ มาพยากรณ์ทำนายดวง นะครับ ของชาวราศีพิจิกนะครับ คือผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ว่าดวงของท่าน จะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใด ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ สามารถรับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง นะครับ ในการดำเนินชีวิตได้ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งนะครับ ซึ่ง วันที่ 13 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีกุม วันที่ 23 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกุมได้ตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราช วันที่ 24 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีพฤษภนะครับ ให้คุณในตำแหน่งราชาโชค ซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีมีดวงเดียวก็คือดาวเสาร์นะครับ และดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวพฤหัสดาวราหู นะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อ ชาวราศีพิจิกยังไงงั้น เรามาดูนะครับ ซึ่งดาวที่ให้คุณ นะครับ แต่มันก็มีข้อยกเว้น ดาวที่ให้โทษมันก็มีข้อยกเว้นก็คือ ดาวอังคาร ให้คุณแก่ราศีสิงห์ในราศีปัสสาวะเกณฑ์ นะครับ ดาวอังคารก็ให้คุณกับราศีพิจิกเช่นเดียวกันนะครับ ในราศีกีตะเกณฑ์ เพราะฉะนั้นจะส่งผลต่อชาวราศีพิจิกเลยนั้น เรามาดูนะครับในด้านแรกด้านการเงินและก็โชคลาภของชาวราศีพิจิกนี่นะครับ ดวงการเงินของชาวราศีพิจิก ดาวเจ้าเรือนการเงิน คือดาวพฤหัสโคจรไปสถิตในภพสหัชชะ คือกระดุมพระไปสหัชชะ เพราะฉะนั้นจะส่งผลนะครับ ให้ นะครับการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับ เดือนที่แล้วเป็นยังไง เดือนนี้นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ก็ ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ คือยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ในเรื่องของการเงิน นะครับ การเงินของชาวราศีพิจิกนี่นะครับ มักจะได้มาจากการพูดคุยการเจรจาการติดต่อสื่อสาร นะครับ ท่านไป ประสานงานนะครับ เกี่ยวกับการค้าขายการทำธุรกิจกิจการนะครับ โดยเฉพาะ อาชีพหรือกิจการที่มันเกี่ยวข้องกับสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook LINE Twitter Instagram YouTube นะครับ โดยเฉพาะเป็นยูทูบเบอร์หรือสื่อสารมวลชนนะครับ ทุกวันนี้มีช่องทางนะครับที่ใช้ในการสื่อสารมากมาย ถ้าท่านทำเกี่ยวกับอาชีพพวกนี้นะครับ มันจะก่อให้เกิดรายได้ นะครับ ซึ่งบางที บางคนบางท่านในเดือนนะครับ มกราคม ที่ผ่านมาก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่ามีโรคระบาดอาจจะได้หยุดงานพักงานนะครับการค้าการขายก็ไม่ค่อยที่จะสะดวกสักเท่าไหร่นะครับเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับท่านก็อาศัยนี่แหละครับสื่อสังคมออนไลน์นี่แหละในการทำเป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมนะครับมันจะส่งผลดีกับท่านนะ และก็นะครับชาวราศีพิจิกนะครับถ้าท่านมีการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆการเข้ากิจกรรมร่วมกับสังคม นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ท่านมีรายได้เช่นกันญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงก็ชักนำท่าน นะไปในทางที่ก่อให้เกิดรายได้ นะครับส่วนในเรื่องของ นะถือว่า ในเรื่องของโชคลาภนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนราพะก็ไปสถิตในภพสัจจะเช่นเดียวกับนะครับดวงการเงินเพราะจะทำให้นะครับโชคลาภก็มาจากการสื่อสารญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงมิตรสหายนะครับชักนำไปให้ได้โชคได้ลาภหรือเพื่อนฝูงมิตรสหายเขาก็นำข่าวดีมาบอกท่านอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพื่อนมิตรสหายนะครับเขาจะนำข่าวดีมาบอกคนที่ต้องการงานคนที่ ไปสอบไปอะไรสัมภาษณ์อะไรไว้เพื่อนเขาจะนำข่าวดีมาบอกท่าน นะครับ และสุดท้ายชาวราศีพิจิกนะครับยิ่งเดินทางยิ่งรวยแต่ไม่รู้ว่า สถานการณ์นะครับโรคภัยที่เกิดขึ้นมันจะทำให้ท่านสามารถที่จะเดินทางได้ไหมนะครับเพราะนั้นมันก็มีปัจจัยอื่นเข้ามาอีกก็ขอให้มีสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมออันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับในด้านที่1ด้านที่2นะครับดวงในด้านของการงาน ดวงการงานของชาวราศีพิจิกนี่นะครับ คือดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ก็ไป สถิตนะในภพพันธุร่วมกับดาวศุกร์นะครับคือกรรมะไปพันธุจะส่งผลให้เจ้าชะตาในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับท่านมีโอกาส นะที่ชาวราศีพิจิกท่านมีโอกาสจะได้กลับไปทำงานที่บ้านที่ภูมิลำเนาของตนเองนะครับโดยเฉพาะช่วงนะครับเดือนมกราคมข้าราชการนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับมี นะครับโอกาสได้เขียนย้าย นะครับท่านจะมีโอกาสได้ย้ายกลับไปได้เปลี่ยนแปลงงานนะครับได้ย้ายกลับภูมิลำเนาได้ย้ายในสิ่งที่ ท่านต้องการที่จะไปในสถานที่ที่ท่านต้องการจะไปปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลดีนะในเรื่องของการงานของท่าน คือชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงการทำงานหน้าที่การทำงานมักจะได้รับความเห็นชอบนะ จากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะครับการงานก็มีความมั่นคงได้ทำงานร่วมกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับมีเกณฑ์ที่ นะครับชาวราศีพิจิกนะครับท่านจะได้เป็นเจ้าของกิจการ นะครับดังนั้นในเดือนนี้นะครับ มันก็เป็นช่วงที่เหมาะสมนะทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสผมบอกไว้แล้วว่าช่วงนี้นะครับ โรคภัยไข้เจ็บก็กำลังมาเขาให้อยู่ที่บ้านนะครับให้ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรกับไปเจอพ่อแม่อยู่ที่ภูมิลำเนาท่านมีโอกาสที่จะเริ่มต้นนะครับทำธุรกิจของท่าน นะครับเริ่มต้นที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้เลยนะครับไม่ว่าจะหรือนะครับ คนที่ทำงานประจำไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐเอกชนก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าเดิมนะได้เลื่อนการงานที่สูงขึ้นมี นะครับอาชีพนะที่ส่งเสริมกับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ก็คือเกี่ยวกับซื้อขายที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้นะจะส่งผลดีในเรื่องของการงานนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานนะครับ ต่อมาด้านสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็คือดวงในเรื่องของความรัก ดวงความรักของชาวราศีพิจิกนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนความรักหรือดาวเจ้าเรือนปัตตนินี่นะครับคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็ไปสถิตในภพพันธุคือปัตตนิไปพันธุและในเรือนปัตตนิมีดาวอังคารและดาวราหูสถิตกุมรักอยู่เพราะฉะนั้นจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับมีคู่ครองคนรักที่มีหลักฐานมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะครับที่อยู่อาศัยเขามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีความมั่นคงในชีวิตแล้วขาดเฉพาะคนที่จะไปอยู่ไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขานะครับได้คู่ครองคนรักที่ ส่วนใหญ่นะ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่นะเขาจัดหาให้ท่านแล้วนะครับหรือเขาไป พูดไปคุยไว้ให้ท่านนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับเมื่อไปอยู่ที่ใดนะ ก็มักจะมีคู่ครองคนรักที่นั่นคือเป็นคนที่ประเภทเจ้าชู้นะครับซึ่ง นะครับมันจะเป็นผลดีมากเลยสำหรับคนโสด นะแต่สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ถ้าไปเป็นแบบนั้นนะมันจะมีปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นอย่าเผลอตัวเผลอใจไปก็แล้วกันนะครับให้รักเดียวใจเดียวนะ ซึ่งเราก็มาเฉพาะเจาะจงลงไปสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักนะครับชาวราศีพิจิกนะครับ การที่จะไปอยู่ที่ไหนนะคนที่มีคู่ครองคนรักนี่นะครับ มันจะ ด้วยความที่จะมีคนเข้ามาหาท่าน หรือท่านเข้าไปหาเขาก็แล้วแต่ละครับ คือมันจะเป็นดวงที่ไปอยู่ที่ไหนก็จะมี คู่ที่นั่นนะครับมีคนรักที่นั่นเพราะฉะนั้นขอให้คนที่มีคู่ครองคนรักแล้ว มีความหนักแน่นในความรักคิดถึงคนที่อยู่ทางบ้านให้มากๆอย่าเผลอตัวเผลอใจไปแล้วกันนะครับ ส่วนคนโสดนะได้คู่ครองคนรักที่เขามีหลักมีฐานมั่นคงแล้วนะครับได้คู่ครองคนรักที่พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เขาจัดหาไว้ให้ นะครับหรือไปพูดคุยไปทาบทามไว้ให้แล้วนะมีโอกาสที่ท่านจะได้แต่งงานจากคู่ครองจากคนรักที่พ่อแม่นะครับจัดหาไว้ให้ การเดินทางไปทำงาน การเดินทางไปทำงานที่ไหนไปปฏิบัติงานที่ไหนนะครับ ก็มีโอกาสที่ท่านจะได้พบเจอกับความรัก นะครับ อันนี้คือดวงในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คือดวงโดยทั่วไปของชาวราศีพิจิกนะ ซึ่ง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนทุกท่าน นะครับ รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามานะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ